คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าขยะพลาสติกเนี่ยสามารถนำมารังสรรค์ให้กลายเป็นไอศครีมวานิลาได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เป็นฝีมือของนักศึกษาปริญญาโทในสหราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งหน้าตาของไอศครีมที่ว่าจะน่ากินชวนน้ำลายไหลสักแค่ไหน ไปดูพร้อมกันเลยครับ และนี่คือโฉมหน้าของผลงานไอศกรีมวานิลาที่ผู้สร้างเคลมว่าเป็นไอศกรีมวานิลาถ้วยแรกบนโลกที่ทำขึ้นจากขยะพลาสติกเลยครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาขยะพลาสติก และการปนเปื้อนของขยะพลาสติกในอาหาร อันเป็นวิกฤตทางสิ่งแวดล้อมที่นับวันจะยิ่งมีตัวอย่างให้เห็นมากยิ่งขึ้น ไอศกรีมพลาสติกนี้จริงๆ เป็นผลงานศิลปะที่มีชื่อว่า Guilty Flavors นะครับ สร้างสรรค์โดย อิเลโนรา ออโตลานี นักศึกษาปริญญาโทวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากวิทยาลัยศิลปะ Central Saint Martins ในสหราชอาณาจักร โดยเธอได้เล่าถึงแรงบันดาลใจของงานชิ้นนี้นะครับว่ามาจากความรู้สึกหงุดหงิดในใจของเธอเอง ที่เห็นผลิตภัณฑ์จำนวนมากในปัจจุบันที่ถึงแม้ว่าจะทำมาจากขยะพลาสติกที่รีไซเคิลได้ก็จริงนะครับ แต่กลับมาใส่ส่วนผสมอื่นๆ ที่ผสมเข้าไปอีกทำให้สุดท้ายแล้วพลาสติกเหล่านั้นไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เธอจึงคิดเล่นๆว่าหรือมนุษย์จะต้องกินมันเข้าไปเลย เพื่อจะได้กำจัดขยะพลาสติกเหล่านั้นได้หมดจดครับด้วยไอเดียนี้เธอจึงได้ติดต่อไปยังนักวิทยาศาสตร์ เพื่อลองหาวิธีการทำอาหารจากพลาสติกดู โดยได้เลือกใช้พลาสติกแบบ เพท หรือว่า โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลต นะครับ แบบเดียวกันกับที่ใช้ผลิตขวดน้ำพลาสติกมาเป็นวัตถุดิบตั้งต้น และในที่สุดเธอก็ได้ทีมนักวิทยาศาสตร์ฝีมือดี นำโดยดอกเตอร์โจอันนาแซดเลอร์ นักเทคโนโลยีชีวภาพจากมหาวิทยาลัยเอดินบะระผู้ซึ่งศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการย่อยพลาสติก และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นวานิลา หรือโมเลกุลที่ให้กลิ่นวานิลา มาสานฝันการสร้างอาหารจากพลาสติกให้เป็นจริงครับ โดยดอกเตอร์ซัตเลอร์อธิบายว่าปกติแล้วพลาสติกจะประกอบด้วยโมเลกุลหลายสายที่เกาะติดกันเป็นโพลิเมอร์ ทีมนักวิจัยจึงได้พัฒนาวิธีการใช้เอนไซม์และแบคทีเรียเข้ามาสลายพันธะเหล่านั้นในโครงสร้างของพลาสติกและสังเคราะห์ให้มันกลายเป็นวานิลาได้สำเร็จก่อนที่จะนำผลลัพธ์นี้ไปขึ้นรูปให้คล้ายกับก้อนไอศครีมครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะหน้าตาน่ากิน คล้ายกับไอศกรีมวานิลาจริงๆนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่เคยมีใครได้ชิมสารชนิดนี้ เนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัย และทางทีมผู้พัฒนายังย้ำชัดอีกนะครับว่าไอศกรีมพลาสติกนี้ยังเป็นเพียงแค่ผลงานวิจัยสำหรับการแสดงศิลปะเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ผลิตขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์กินได้จริงๆในตอนนี้ครับ ปัจจุบัน Guilty Flavors ยังคงเป็นแค่ไอศกรีมที่ถูกแช่แข็งในตู้จัดแสดงผลงานศิลปะในนิทรรศการ ซี เอส เอ็ม Graduate Exhibition เท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้คนที่ผ่านมาชมได้ตระหนักและเกิดข้อถกเถียงกันถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากขยะพลาสติกมากขึ้น ก็หวังว่าผลงานชิ้นนี้จะทำให้เกิดการหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน ก่อนที่วันหนึ่งทุกอย่างอาจจะสายเกินไป จนเราอาจจะต้องกินไอศกรีมที่มีพลาสติกปนเปื้อนอยู่ขึ้นมาจริงๆ ก็เป็นได้ครับ